สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับ พ้อกันกับเขยอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าครับพี่น้อง มามามาพี่น้องนี่นี่นี่ <laughs> เห็ดเผาะหนังครับเห็ดเผาะหนัง เดี๋ยวสิพาไปเก็บครับ มาไถนามื้อนี้ มื้อนี้พ้อเห็ดเผาะหนังครับ ตอนนี้บ่มีผู้ใดมาพ้อครับพี่น้อง จักสิว่าจังไดละ เอาเดี๋ยวสิพาไปเก็บครับ <laughs> สวัสดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย <laughs> ฮ่าฮ่า จักสิว่าจังไดบาดนี้ เอ้ยเอ้ย มันหัก เจอกันย่ำคำคำครับพี่น้อง นะนะพี่น้อง เปิดเฟื่องออกครับ แน่ โคลอกเคเลียอยู่ <laughs> นี่นี่นี่ครับพี่น้อง จักสิว่าจังได มันหัก ตอนนี้ก็เก็บมาได้ประมาณหนึงแหละครับ เนี่ยออเจาะหนึ่งอะเด้พี่น้องนี่ ไปล่างออก <laughs> นั่น เอามือลูบๆเบิ้งเพิ่นว่า นั่น นั่นพี่น้อง โอ้ นั่น โบราณเพิ่นว่า ดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดว่าสั่นนั่น <laughs> ดวงบ่ดีไปหาเห็ดกับพ่อขี่เพิ่นว่า <laughs> จักสิว่าจังใดล่ะพี่น้อง เห็ดเพาะจังใดจังมาเกิดอยู่จังสีบาดนี้ เออ นั่นอุ้ย คุณนะ โอ้ดอกเถาก็มี เถาจักตั้งแต่ข้าวใด เอา เอากันอยู่นี่ละบาดนี้ จนค่ำพุ่นละครับเปิดหาเบิ้งว่าสั่น ส่วนมากคนว่ามันสิออกอยู่แถวตีนคันแท่หน้าว่าสั่น เอาเด้ครับพี่น้องบัดนี้โอ้ยยีหลีนะครับ นั่น โอ้ ดวงดีพ่อเฮ็ดผอหนังว่าซั่น อุ้ยเนี่ยพี่น้องพี่น้อง อู้ <laughs> จังไดล่ะมาจ้างว่าแท้ บ่แม่นมันออกหลายอยู่บ่เนี่ย เอาเอา กลับมาก็เห็นอีกคือเก่าว่าซั่น นั่น นี่ ออกใหม่ๆเลยพี่น้องเนี่ย ครับ กำลังออก <laughs> เพี่ย คันแม่นมันค่ำมื้อนี้มื้ออื่นก็สิมาหาใหม่ล่ะครับ